สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราจะอยู่กันในคลิปไกด์ตบบอสนะครับ ซึ่งด่านรอบนี้นะครับก็จะเป็นด่านของน้องริวโดะนั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็มาดูกันที่รูปแรกเลยนะครับ ก็คือรายละเอียดของบอสก่อนนะครับ สำหรับอย่างแรกเลยนะครับบอสจะมีจำนวนสองตัวนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองนะครับบอสเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ตัวบอสเนี่ย ไม่มีการกันธาตุอะไรนะครับ แต่ว่าบอสเนี่ยแพ้ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ การโจมตีระยะใกล้นะครับ ก็ไม่มีการป้องกันและไม่มีการแพ้นะครับ อย่างที่ห้า การโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับก็ไม่มีการป้องกันไม่มีการแพ้ อันที่หก การโจมตีเวทนะครับ ก็ไม่มีการป้องกันและไม่มีการแพ้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ บอสเนี่ยสามารถงัดลอยได้นะครับ ดัน turn ได้แล้วก็เบรกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นของบอสก่อนนะครับ รูปที่สองนะครับ ก็จะเป็น mechanic ของบอสนะครับ ซึ่ง mechanic อันแรกที่เราจะดูกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเมื่อเลือดลดถึงจุดที่กำหนดนะครับ จุดแรกนะครับก็คือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดที่สอง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจุดที่สามนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเลือดของบอสเนี่ยลดถึงตามจุดที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ บอสจะทำการแปะ debuff นอก turn เลยนะครับ ซึ่ง debuff เนี่ย ก็จะมีขั้นสูงสุดอยู่ที่ขั้นห้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิด debuff เนี่ยอยู่ที่ขั้นห้า เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่ฝั่งฝั่งเราอะตัวละครตัวไหนที่มี debuff นี้อยู่บนหัวนะครับ จะโดนลดเลือดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mechanic เลือดก่อนนะครับ ส่วนรูปที่สามนะครับ ก็จะเป็น mechanic การโจมตีหมู่ของบอสนะครับ วงกลมแรกนะครับ ผมก็จะวงไว้ที่การโจมตีของบอสนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า อ นะครับ แล้วก็ การโจมวงวงอันที่สองนะครับ ก็คือตอนที่บอสเนี่ยตีเลือด อ แล้วนะครับ ส่วนวงกลมอันสุดท้ายนะครับ ตัว turn ด้านล่างซ้ายมือนะครับ เราจะโดนดัน turn หมู่ไปข้างหลังหนึ่ง turn ทุกตัวละครนะครับ จะเห็นได้ว่าผมได้ทำรูปให้เป็นตอนที่ turn ฝั่งเราเนี่ยโดนดัน turn พร้อมกันทั้งสามตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mechanic การโจมตีอของบอสนะครับ ต่อมาเป็นรูปที่สี่นะครับ ก็คือเมื่อเกจ เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสจะทำการตีเลือดหมู่ใส่เรานะครับ พร้อมกับแปะ debuff นะครับ ขั้น ห้า ทันทีนะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยครับ ที่ผมวงกลมสีแดงไว้ให้นะครับ หลังจากที่บอสเนี่ยได้เปิดเกจ เอฟ อาร์ ไปแล้วนะครับ อ่า เอฟ อาร์ Time ของบอสนะครับ จะอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม turn นะครับ แล้วก็เงื่อนไขความสามารถของ เอฟ อาร์ โหมดของบอสนะครับ อันแรกนะครับ ตัวบอสเนี่ยจะลด เอช พี Damage ที่ได้รับจากฝั่งเรานะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูได้จากวงกลมสีแดงในรูปนะครับ จะเห็นว่าการตีเลือดบรรทัดบนเนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับ ส่วนการตีเลือดบรรทัดล่างเนี่ยจะเป็นอันที่ได้ได้โบนัสเสริมขึ้นมานะครับ การโจมตีหลักของเราเนี่ยยังไงก็จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าโดนลด เอช พี Damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดตัวละครเราเนี่ยไม่โจมตีมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะตีเลือดบอสไม่เข้านะครับ ส่วนรูปที่หกนะครับ ก็จะเป็นรูปของการแก้ทาง เอฟ อาร์ บอสนะครับ ซึ่งการแก้ทางของบอสรอบนี้นะครับ เมื่อเราเปิด เอฟ อาร์ การโจมตี damage กายภาพระยะไกล พร้อมกับทำการเติมเลือดในการกด skill เอฟ อาร์ นะครับ ถึงจะทำการทำให้เกจ เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยมืดลงเป็นสีดำๆนะครับ แต่ว่าไม่สามารถยกเลิกหรือว่า cancel เกจ เอฟ อาร์ ของบอสได้ ซึ่งวิธีแก้ทางของ เอฟ อาร์ รอบนี้มีแค่น้องริวโดตัวเดียวนะครับ เพราะว่าน้องริวโดเนี่ยกด skill เอฟ อาร์ แล้วจะทำการเติมเลือดให้ปาร์ตี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็คือ สองจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแบบทีมตั้งรับนะครับ หลังจากที่เราเปิด เอฟ อาร์ ของริวโดแล้วเนี่ย หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แล้วเราต้องการตีเลือดเข้าเนี่ย เราก็ต้องให้บอสได้ turn สาม turn นะครับสำหรับทีมปกติที่ไม่ได้เปิด เอฟ อาร์ ของน้องริวโดนะครับ ก็คือให้บอสได้ turn สาม ติดต่อกัน สาม ครั้ง แล้วก็ให้เกจ เอฟ อาร์ เนี่ยมันหายไปนะครับ ส่วนทีมที่มีน้อง เอฟ อาร์ F เอฟ อาร์ ของน้องริวโดเนี่ย ก็คือให้น้องริวโดเปิด เอฟ อาร์ เสร็จปุ๊บ พอเกจเป็นสีดำนะครับ เราก็ตีเลือดเข้าปกติ แต่ว่านะครับ เราก็ต้องให้บอสได้ turn อยู่ดีนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้บอสได้ turn สาม ครั้ง แล้วก็เกจ เอฟ อาร์ ก็หมดไปเหมือนเหมือนกับอันแรกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ให้ turn บอสเลยนะครับ แล้วฝั่งเราเนี่ยเกจ เอฟ อาร์ หมดนะครับ เราก็ไม่สามารถตีเลือดบอสเข้าเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปที่หกนะครับ เห็นไหมครับว่า mechanic บอสเนี่ยด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ จะมีที่น่าระวังก็แค่ mechanic เลือดนะครับ แปดสิบเก้า สี่สิบเก้า และ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะโดน debuff นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ นอกนั้น mechanic อื่นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูทีมแนะนำกันนะครับสำหรับทีมแนะนำเนี่ยก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือแบบ ปั๊มเกจกับแบบตั้งรับนะครับ เดี๋ยวผมก็แนะนำเป็นทีมแรกก่อนนะครับ ก็คือทีมปั๊มเกจนะครับ สำหรับทีมปั๊มเกจนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้ว่าเอาตัวไหนมาทำ damage นะครับ แต่ว่าตัว Core Ability สำหรับทีมปั๊มเกจนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือคอทองของไรจินนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งคอทองของไรจินนะครับ จะทำการแปะ debuff ใส่บอสนะครับ แล้วบอสตัวไหนที่มี debuff ของไรจินอยู่บนหัว จะไม่สามารถแปะ debuff ใส่ฝั่งเราได้นะครับ พอบอสแปะใส่แปะ debuff ใส่ฝั่งเราเนี่ย มันจะขึ้น miss ตลอดนะครับ จนกว่าบอสจะได้ turn ตัว debuff ถึงจะโดนลดเวลานะครับ ส่วน Core Ability ของตัวอื่นที่ผมไปลองมาแล้วนะครับ มันก็ไม่ work นะครับอ่าเช่น เรโนนะครับ อ่านี่นะครับ เพราะว่าเรโนเป็นตัวละครที่ใกล้สุดนะครับ สำหรับ debuff ของพีระมิดนะครับ ทำให้บอสไม่สามารถแปะ debuff ใส่ฝั่งเราได้จริงนะครับ แต่ เมื่อใดก็ตามที่บอสทำการแปะ debuff ใส่ฝั่งเรา แล้วฝั่งเราขึ้น miss นั่นถือว่า debuff ได้ทำงานสำเร็จแล้วนะครับ debuff จะหายไปหลังจากที่บอสจบ action นะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกผมคิดว่าคอทองของเรโนจะใช้งานได้ หลังจากที่ไปลอง test แล้วไม่ได้นะครับ ส่วน คอทองของริเดียนะครับ ก็ น่าจะได้พอดีนะครับ เอาไม่สิไม่ได้นะฮะ เพราะว่าบอสตัวหนึ่งเนี่ยจะทำการแปะ debuff หมู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลือดลดเหลือ แปดสิบเก้า สองตัวจะทำการแปะ สอง ครั้ง แล้ว buff จากลิเดียเนี่ยจะเหลือแค่ครั้งเดียวนะครับ เรายังเหลือ สี่สิบเก้า กับอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่ารวมแล้ว เราจะโดนแปะ debuff เพิ่มขึ้นอีก ห้า ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น debuff ลิเดีย เอ้ยขอไปฮะ buff ของลิเดียก็ใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับคอทองก็ต้องเป็นไรจินเท่านั้นจริงๆนะครับ หรือเราจะเสี่ยงดวงก็ได้นะครับ คือยืมเพื่อนเซลฟี่มาหรือว่าใช้เซลฟี่ของเราเองก็ได้นะครับ แล้วหวังพึ่งการหลบ debuff จาก skill สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ไปรอลุ้นเอานะครับ สำหรับรูปอันนี้นะครับ เป็นวิธีคลาสสิกสมัยก่อนนะครับ ก็คือทำให้ฝั่งเราเนี่ยมี buff กรอบขาวอยู่บนหัวทั้งหมด หก ช่องนะครับ ถ้าเกิด buff บนหัวเราเนี่ยมีครบ หก ช่อง บอสจะไม่สามารถแปะ debuff เราเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไปคำนวณ buff บนหัวกันเอาเองนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนลงทีมแล้วมี buff กรอบขาวกี่ตัว กี่ช่องประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูทีมตั้งรับกันนะครับสำหรับทีมตั้งรับเนี่ยสองตัวละครสำคัญเลยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับคอนะครับ แล้วก็สองนะครับกาดิโอนะครับ ซึ่งกาดิโอเนี่ย buff จาก skill แอล ดี ของเขาเนี่ยสามารถหลบ debuff ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวกาดิโอเนี่ยก็มีการทำให้ปาร์ตี้มี เอช พี Regen นะครับ แล้วก็ตัว key หลักของการแก้ เอฟ อาร์ ก็คือน้องริวโดนะครับ แต่ถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิด เอฟ อาร์ ของริวโดก็ได้ เพียงแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องยอมให้บอสได้ turn สาม turn นะครับ แล้วก็ให้เกรด เอฟ อาร์ ของบอสเนี่ยมันหายไปหลังจากที่ได้ สาม turn แล้ว แล้วเราก็ทำการโจมตีต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ได้อยากกด เอฟ อาร์ ของริวโดนะครับ แต่ว่าอยากเล่นทีมตั้งรับนะครับ จากที่ผมดูไว้เนี่ยคือ เอฟ อาร์ Mode ของบอสมันจำนวน turn มันน้อยด้วยนะครับ แค่ สาม turn เอง เพราะฉะนั้น turn น่าจะไหลไปไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิด เอฟ อาร์ Mode ของบอสเนี่ยเกิน ห้า turn ขึ้นไปเนี่ย ผมก็คงแนะนำให้เล่นเร็วเป็นอันดับแรกดีกว่านะครับสำหรับทีมตั้งรับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Core Ability เนี่ยก็สามารถเลือกใช้กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ไม่ไม่มีอะไรตายตัวนะครับสำหรับทีมตั้งรับนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดไกด์ตบบอสรอบนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะจัดทีมกันง่ายๆ แล้วก็เล่นผ่านกันง่ายๆนะครับ ซึ่งด่านนี้ก็จากที่ผมดูเนี่ยคือง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆโดยการกดไลค์ผมนะครับ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปไกด์ตบบอสด่านน้องริวโดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ